สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ พูดถึงคนเราพอมีทีมงานเยอะๆปั๊บเนี่ย โอ้เป็นโค้ชก็เป็นนะดูแลเขาสารพัดทุกอย่าง นี่พอเยอะเข้าเนี่ยเหมือนเรามีลูกมากอ่า
ครับ
การจะรักษาสายสัมพันธ์ให้เหนียวแน่นน่ะเราควรทำยังไงบ้าง ส่วนตัวใช้เทคนิคไหน ให้เขารู้สึกว่าเรากับเขาเนี่ยไม่ขาดหายไม่ห่างเหิน รู้สึกใกล้ชิดกันตลอดเวลาเราทำอะไรบ้างกับทีมงาน
ครับ ส่วนมากอะเราก็จะนัดทีมงานนะครับ เวลาว่างๆนะครับ อย่างเช่นเวเวลาที่ไม่ใช่งานแล้วนะครับ
ครับ
เช่นช่วงเย็นๆใกล้ๆค่ำเราก็จะนัดกันไปทำกับข้าวทานกัน แล้วก็คุยพูดคุยเรื่องปัญหาว่าเออใครมีปัญหาไปทำงานอะไรมามีปัญหามั่งเราก็จะสอนว่าเออถ้าปัญหาอย่างนี้อย่างที่เรามีประสบการณ์เราก็จะบอกว่าเออปัญหาอย่างเงี้ยพี่เคยเจอมานะแต่พี่จะทำอย่างนี้อย่างนี้
ครับ ครับ
เพื่อให้เขาได้ฟังแล้วให้เขาไปฝึกแก้นะครับแล้วบางคนถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรเราก็จะสอนเทคนิคแต่แต่ละปัญหาให้
ครับ
นะครับแต่ที่สิ่งที่สำคัญก็คือเราได้ทำกิจกรรมร่วมกันเช่นทำกับข้าวร่วมกันนะเรากินข้าวร่วมกันนะนะครับ
ครับ
อันนี้มันก็จะเชื่อมโยงสายสัมพันธ์ก็เหมือนกับที่พูดอะก็เหมือนกับคนในครอบครัวเดียวกันจริงๆนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคการที่ว่า
อืม เป็นเรื่องง่ายๆ
เป็นเรื่องง่ายๆครับ
ใช่ค่ะ
เออแล้วเดี๋ยวนี้ยิ่งเทคโนโลยีการสื่อสารเนี่ย
สื่อสารค่ะ
ใช่ครับ
มันย่อโลกไว้อยู่ในมือเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
นะ ย่อโลกไว้อยู่ในมือเลย
อ่าอย่างจำพวก ไลน์จำพวกโทรคุยกันอย่างนี้
ครับ
เราทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วยิ่งต้องมีไลน์กลุ่มอะไรพวกนี้เราก็ต้องทำเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แต่ที่ที่มันได้แน่ๆก็คืออาทิตย์หนึ่งเราต้องรวมตัวกันให้ได้สักหนึ่งครั้งหนึ่งวันอย่างน้อยนะครับ
ครับ
เช่นทำกับข้าวอะไรคุยงานกันพวกนี้จะมีครับ
ครับ เราเราบริหารสายสัมพันธ์ได้เสร็จแล้วเนี่ยมาพูดถึงการบริหารเวลากันบ้าง
ค่ะ
โอ้ข้อใหญ่ที่สุดเลย
ค่ะ
ครับ
ในชีวิตของคนที่ไม่ได้เข้ามาสัมผัสธุรกิจเครือข่าย คนข้างนอกเขามองว่าถ้าจะทำธุรกิจนี้ต้องมีเวลา และคำพูดที่เป็นคำปฏิเสธบ่อยที่สุด
อืม
โอ้ทำไม่ได้หรอกไม่มีเวลาเนี่ยนะฮะ
ครับ
วันนี้ทั้งสองท่านมีหลักการบริหารชีวิตยังไง ภายใต้เวลาที่มีอยู่ในมือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
เพราะคนอื่นเขามีความรู้สึกว่าเขาทำไม่ได้ แต่เราก็มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำไมเราทำได้
ครับ ก็ต้องต้องบอกก่อนว่าทุกคนมีเวลาเท่ากัน
อืม
แต่ลองลองสังเกตดูคนที่มีงานประจำเช้ามืดเขาต้องออกแล้ว
ครับ ครับ
เพราะเผื่อรถติดอะไรติดนะครับแต่เราเก้าโมงสิบโมงยังไม่ออกจากบ้านเลย
ครับ
อันนี้ช่วงนี้เราบริหารครอบครัวของเราแล้วตื่นเช้ามาเราควรจะทำอะไรกับจัดการงานบ้านงานครัวอะไรทั้งทั้งหมดเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะพอเริ่มสายหน่อยเราก็เริ่มออกหาลูกค้า
ครับ ครับ
นะครับ เพราะว่าเราอาชีพอย่างนี้เราจะออกเวลาไหนก็ได้
อืม
มันไม่ต้องฟิตเวลานะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกวางแผนไว้แล้วว่า
ครับ
วันนี้เราจะไปหาใครจะไปพบใครจะไปส่งของที่ไหน มันจะอยู่ใน list ของมันอยู่แล้วครับเพราะเราจะบริหารเวลาได้พอดีเลยครับ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ แต่บางคนเขาชอบบอกว่าดูสิ เสาร์อาทิตย์คู่เนี้ยไม่เห็นได้หยุดเลยแต่ตัวเขาได้หยุดอยู่บ้านด้วยเนี่ยบางคนเขาเล่าแบบนี้แล้วมี
ครับ
มีหลายครั้งที่เคยเจออย่างนี้ใช่ไหมฮะเรา
ใช่ค่ะ
เราเราบอกเขาว่าไงฮะ
ค่ะอาจารย์ เอ่อ เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละที่ดิฉันเจอและมาเต็มๆเลยอาทิตย์ก็ไม่หยุดนะคะ
อ่า ครับ
งานโน่นงานนี่ไปไหนก็ไม่เคยได้ไปกับเขาเลยนะคะ
ครับ
เห็นทำงานตลอดเลย แต่เขาหารู้ไหมนะคะ ช่วงวันหยุดที่หยุดอยู่นั้นนั่นแหละนะคะ เป็นโอกาสของเราเรียกว่าเราเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของห้างขนาดใหญ่ หากเราปิดร้านไปสักวันหรือปิดห้างไปสักวัน
ครับ
นั่นคือนะคะเสียหายรอบใหญ่เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าวันนี้เราคือเจ้าของเราทำงานเราไม่ได้ไปทำขึ้นอยู่กับใคร
ครับ
นะคะ ซึ่งทำงานในกิฟฟารีนนั้นมันไม่ได้หนัก แล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรมากมายเลย ดูแลธุรกิจตรงนี้อย่างดิฉันเองกับคุณทศพรก็จะจัดการแบ่งงานกันนะคะ
ครับ
อย่างคุณทศก็จะดูในในเรื่องของนะคะทีมงาน
อืม ครับ
ทีมงานที่ทำเป็นธุรกิจเขาจะช่วยบริหารตรงนี้ อย่างดิฉันเองนะคะ
ครับ
ก็จะเจอตรงที่ว่าลูกเล็กทำไม่ได้
อืม
ส่วนเวลาคุณทศไปทำงานหรือไปออกไปทำงานแล้ว ดิฉันอยู่ที่บ้าน ดิฉันก็จะใช้หนึ่งโทรศัพท์บ้าง ใช้คอมบ้างอะไรบ้าง
ครับ
นะคะ ติดตามดูแลผู้บริโภคบ้างอะไรอยู่ในบ้าง บางคนเขาไม่รู้หรอกว่านั่งเลี้ยงลูกก็ต้องเลี้ยงอยู่ที่บ้านแต่ดิฉันไม่ได้อยู่ทุกวันค่ะอาจารย์นะคะ
อืม ครับ
ทุกๆวันที่มีศูนย์ประชุมหรือว่ามีกิจกรรมในทีมดิฉันจะไม่ได้ห่างตรงนี้ เพราะอะไรดิฉันจะยึดคำว่าสายสัมพันธ์
ครับ
ถ้าดิฉันหายไปสักคนหนึ่งทีมงานของเราทั้งหลาย เขาก็จะถามถึง
ครับ
เพราะฉะนั้นดิฉันจะสามารถที่จะพาน้องไปด้วยนะคะไปด้วยเพื่อที่จะพบกันวันพฤหัสนะคะจะอยู่กันที่ศูนย์ศรีนครินทร์
อืม ครับ อา
นะคะ วัน อ่า สิบโมงเช้า
ครับ
วันอาทิตย์ก็จะบ่ายสองโมงที่ศูนย์ศรีนครินทร์
ครับ
วันอังคารนี่จะทุกคนเลยจะไปพบกันที่อินทรา
ครับ
นะคะ ทีมงานของเรานั้นบอกว่าที่อินทรานะคะ หรือที่ศูนย์ธุรกิจที่เรานัดกันนั้น ทุกคนจะต้องเจอกันและทุกคนต้องเรียนรู้ตลอด ในเรื่อง ในเมื่อเรามีฝันนะคะ สายสัมพันธ์และผูกมัดด้วยอย่างนี้แล้วนะคะทำให้ทีมงานของเรานั้นเมื่อเจอปัญหาหรือเมื่อเจออุปสรรคอะไรทุกครั้งนะคะ
อืม
อย่าง อ่า พฤหัสวันอาทิตย์นะคะวันอังคารเจอกันสามวันแล้วใช่ไหมคะอาจารย์เพราะฉะนั้นถ้าอาทิตย์หนึ่งสามวันเจอกันแล้วน้อยมากที่เขาจะเจอปัญหาไปแล้วก็ท้อนะคะ
ครับ อา ครับ อา
ถามว่าคนที่หายไปมีไหม มีค่ะอาจารย์
ครับ
ก็คือคนที่เขาคิดไม่เหมือนเราเขาคิดยังไง
อืม
เขาคิดว่า
เป็นไปได้ว่าอาจจะมี อาเขาคิดยังไงครับ?
ใช่ค่ะแต่เขาคิดว่า อาทิตย์ก็ประชุมพฤหัสก็ประชุมอังคารก็ประชุมอีกแล้วไหนบอกว่า
อืม
Giffarine ทำงานแบบสบายๆนะคะเขาในใจเขาคิดแต่ว่าประชุมเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะเรียนรู้บริหารธุรกิจค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นคำคำเดียวเราสามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนจากคำว่าประชุมคือวันนี้เราไปเอาเทคนิคการบริหารนะคะเอามาใช้ในธุรกิจของเราแค่นั้นเองนะคะแต่ทุกวันนี้เยอะมากค่ะนะคะคนที่
อา ครับ อืม ครับ
ให้คำมั่นสัญญากับเรา สาม วันพบกัน
อืม
ในส่วนของทีม พี ที เอ็ม นะคะแล้วก็ทีมงานย่อยอย่าง
ครับ
downline ของเราเองทุกพฤหัสก็อย่างที่คุณทศบอก
ครับ
นะคะดิฉันก็จะจัดเตรียมกับข้าวนะคะหุงข้าวทำกับข้าวใครชอบอะไรทำเลยตามสบายแต่นะคะงานหลักอาหารหลักนั่นคือส้มตำค่ะอาจารย์ชอบมากนะคะแล้วก็ทีมงาน
อืม ครับ <laughs> ก็เป็นความสนุกสนาน
ใช่ค่ะเป็นผูกพันด้วยกันมีความ
ใช่ครับ
ครับ
สุขค่ะ
ทุกวันเวลาเราออกไปทำงานเสร็จกลับเข้ามาที่บ้านเนี่ย
ค่ะ
หน้าที่ของเราเนี่ยเราประเมินอะไรบ้างครับ ที่เป็นเสมือนแบบเหมือนการบ้านของคนเป็น Exclusive Paradise อะเข้าบ้านเนี่ยเราทบทวนเรื่องอะไรประเมินผลตัวเองยังไงบ้าง
ครับ ครับ หลักๆเลยก็จะดูลูกทีมก่อน
ครับ
นะครับว่าวันนี้ทุกคน downline ของเราแต่ละคนออกไปทำงานอ่าผมก็จะใช้โทรศัพท์นะโทรหาทุกคนทุกคนทุกคนตั้งแต่กลับเข้ามาเช็คด้วยว่าวันนี้เขามีปัญหาอะไรมั่ง
ครับ อืม
อ่าวันนี้เขาไปทำงานประสบความสำเร็จยังไงมั่ง
ครับ
ถ้าคนมีปัญหาเราก็จะช่วยแก้ถ้าคนไปทำงานแล้วประสบความสำเร็จเราก็จะให้กำลังใจ
ครับ
นะครับอันนี้เป็น อ่าการดูแลทีมก่อนนะพอช่วงสักทุ่มสองทุ่มเราก็จะมานั่งทบทวนงานของเราที่ทำนะครับ
ครับ
ตั้งแต่การบริหารทีมเราก็จะดูว่าคนคนนี้มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเขามีความมีปัญหาอะไรมากกว่าคนอื่นไหมเราก็จะดูแลคนคนนี้ว่าเออเราจะทำยังไงกับคนที่เขาทำงานได้ดีเราก็จะคอยให้กำลังใจแล้วบอกว่าอ่าทำอย่างนี้ถูกต้องแล้วแล้วเขาก็จะไปต่อของเขาเองได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ดูเหมือนกับว่าเราโฟกัสกับทีมงานตลอดเวลา
ใช่ครับ
ครับ
ทีมงานเราต้องดูแลอยู่ตลอดเวลาถ้าถ้าถ้าเราเผลอเมื่อไหร่เขาก็แนวความคิดเขาก็จะเปลี่ยนได้นะครับ
อืม
แล้วเราก็จะคอย support แนวความคิดให้เขาบางคนถ้าเราลืมดูแลนะครับเขาก็จะเกิดอาการน้อยใจว่าทำไมชวนมาแล้ว
ครับ
ไม่เห็นเหลียวแลเลยนะครับ
ทิ้งเขา
อา
เขาก็จะน้อยใจแล้วก็พานจะไม่
ต้องแบ่งร่างนะ
ใช่ครั
ค่ะ
<laughs> ต้องแบ่งร่างให้
บ
ให้ให้เหมาะสมด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือการทั้งบริหารทีม การบริหารเวลา และที่สำคัญที่สุดก็คือการทำให้คนในทีมงานเนี่ยยังคงเกาะติดอยู่กับเป้าหมายนะ ไม่ปล่อยเป้าหมายที่ตัวเองได้ตั้งไว้ไปง่ายๆ เดี๋ยวช่วงหน้าเรายังคงมีเรื่องราวดีๆ ที่จะพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันต่อติดตามกันได้ในช่วงหน้านะครับ คำแนะนำ
คนที่เข้ามาในธุรกิจนะครับใหม่ๆเลยนะครับอย่างแรกเลยก็ครับท่านอย่าห่างผู้นำของท่าน
อ่า
นะครับ ท่านอย่าห่างผู้นำของท่านเลยเพราะว่าการเข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็เหมือนเด็กเพิ่งจะหัดเดินนะครับจำเป็นจะต้องมีคนไว้คอยเกาะนะครับ
ครับ
ในเมื่อเราตั้งไข่อะไรได้แล้วท่านก็จะเดินเองได้
อืม
นะครับเทคนิคก็คืออย่าห่างผู้นำเลย
ครับ
นะครับอย่าห่างที่ประชุมอย่าห่างทีมนะครับเพราะทีมเนี่ยจะคอยให้กำลังใจท่านอยู่ตลอดเวลา